สวัสดีครับพบกับผม kruaek นะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนก็ถ้าเป็นวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับวันศุกร์ที่สิบหกซึ่งวันนี้ kruaek ได้ทำการ วันนี้จะทำนายอยู่ที่แม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับก็เลยเป็นคลิปที่อัดทิ้งไว้ก่อนนะครับวันนี้คนที่อยู่จังหวัดตากนะสามารถมาพบเจอกับ kruaek ได้นะครับวันศุกร์ วันเนี้ยวันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ kruaek จะอัดก่อนหน้านี้ สองสาม วันเนาะวันนี้มันก็จะเจอกันประมาณ สิบแปดนาฬิกานะสำหรับชั้นเรียนส่วนช่อง YouTube แน่นอนเจอกันทุกวัน เจ็ดโมงเช้านะครับผมโอเคนะครับมาสู่เลขที่ขอมาทางช่อง YouTube นะช่อง YouTube ช่วงนี้จะได้เยอะหน่อยเพราะว่า kruaek เริ่มเบาๆทางชั้นเรียนไปแล้ว <laughs> นะครับจะเริ่มเก็บตก เลขที่ขอมา เลขกลุ่มเนี้ยห้าศูนย์เก้าหกเนี่ยน่าจะขอมาประมาณแปดเดือน ถ้าจำไม่ผิดนะแปด แปดเดือนเลยนะ <laughs> โอ้โหเพิ่งได้นะครับเพิ่งได้แต่ว่าเป็นเลขที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเลขกลุ่มที่ นอกกระแสจริงๆไอ้สองสามคลิปที่ก่อนหน้านี้มันก็เป็นนอกกระแสมาตลอดผมว่ามองว่าเดี๋ยวนี้คนเขาสนใจว่ามันอ่านยังไงมากกว่ามันจะเป็นมงคลหรือไม่มงคลเพราะบางทีเราไปเจอช่วงนี้นะแต่ละค่ายมือถือนะก็จะแบบต้องเน้นเลขมงคลใช่ไหมแล้วเลขบางทีมันก็ดูแบบเอ้ยนี่มงคลหรือไม่มงคลนะ ฟังอย่างฟังคุยอย่างนี้นะ เลขมงคลอ่ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นเทรนด์ มันเป็นเทรนด์แต่มงคลไม่มงคลเนี่ย มันอยู่ที่เราด้วย เพราะบางทีเลขมงคลของคนหนึ่งอ่ะจากจากที่หนึ่งก็อาจจะไม่มงคลอีกที่หนึ่งก็ได้ <laughs> อันนี้ครูเอกก็ไม่สามารถการันตีได้เอาเป็นว่าเราชอบไหมในกลุ่มเลขพวกนี้ถ้าเราชอบก็จบครับ <laughs> ถ้าเราไม่ชอบก็ช่างมัน <laughs> ก็ถือว่ามันไม่ดีกับเราก็แค่นั้นแหละแต่ถ้าเราชอบนั่นก็มงคลกับเราละคิดในเชิงบวกไว้ครับอย่างเลขกลุ่มนี้ห้าศูนย์เก้าหก ถ้าเป็นในยุคหนึ่งนะห้าสิบเขาก็เอานะศูนย์เก้าเขาเอานะหกเก้าเขาเอาแต่มันมีมียุคหนึ่งที่พูดมาเอ้ยศูนย์นะมีห้ามีอะไรเงี้ย ซึ่งตัวครูเอกเองก็ก็ถามว่าใช่ไหมก็ใช่นะครูเอกก็เป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเลขศูนย์แล้วกันเพราะว่าครูเอกไม่ชอบอะไรที่มัน control ไม่ได้ แต่ถามว่าเลขศูนย์มันมี มันมีคุณค่าอเนกอนันต์ไหม ก็โอเคถ้าเป็นเชิงบวกมันก็ดีกว่าทุกเลขอะ แต่ถ้าเป็นเชิงลบมันก็ลบกว่าทุกเลข นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูฟังรีวิวกันว่าห้าศูนย์เก้าหกจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็พูดถึงที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะห้าศูนย์เก้าหกนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยครับก็จะมีศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็หกเก้าเก้าหกนะครับผมสามคู่นี้คุยทำรีวิวแล้วสามารถกลับไปชมกันได้ถ้าเป็นกลุ่มสามตัวก็จะมีห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้ หก หกเก้าศูนย์ นะครับผมกลับไปดูกันได้สองตัวหรือสามตัวนะครับใครที่เพิ่งติดตามครูเอกนะครับเวลาฟังรีวิวเนี่ยถ้ารีวิวเลขคู่กับเลขสามตัวเนี่ยครูเอกจะอ่านแบบภาพรวม แต่ถ้าเป็นเลขลำดับสี่ตัวเนี่ยครูเอกจะตามตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งเนี่ยมันจะมีสอนในชั้นเรียนนะแต่ถ้าใน YouTube ไม่มีสอนนะครับ <laughs> ต้องต้องมาเรียน นะครับต้องมาเรียนอ่ะโอเคนะครับ ด้วยความเป็นเรานะครับอืมคลิปที่แล้วพูดสี่ตัวท้ายก่อนนะคลิปนี้ขอพูดด้านหน้าก่อนเรื่องของบุคลิกคนเลขนี้นะครับ ห้าศูนย์เก้าหกเอาจริงๆตัวเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีมากนะครับมีมีความเป็นสายแฟชั่นที่ดูล้ำๆอยู่พอสมควร แต่งตัวดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน เป็นสายแฟชั่นแบบ ค่อนข้างจะล้ำยุคอ่ะ จะบอกว่าไงดีเหมือนเหมือน ผมชอบ แฟชั่นที่มันคนชอบไปเดินที่ญี่ปุ่นนะชิบูย่าอะไรพวกนั้น แบบคู่คอสเพลย์อะไรก็ได้นะ <laughs> เออเป็นสไตล์แบบนั้นอ่ะแบบหลุดโลกนิดๆแต่งตัวแบบเป็นสไตล์แบบเออต้องอย่างนั้นอ่ะ เออ แต่แต่แต่ผมมองว่าก็บางคนก็ชอบนะสไตล์แบบล้ำๆอ่ะนึกออกใช่ไหมแต่ว่าไอ้ท่าทางเขาจะดูนิ่งๆเขาเหมือน โมเดลอ่ะ เขาเรียกว่าโมเดลลิ่งหรืออะไรอ่ะนางแบบในแบบอ่ะที่มันหน้านิ่งๆมันเน้นแค่ รูปร่างหน้าตาไอ้รูปร่าง ส่วนหน้าตาฉันจะนิ่งมากฉันคือหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้แค่หุ่นยนต์แค่เดินให้ดู เออนึกออกใช่ไหมอันนี้คือภาพรวมของโมเดลแต่โมเดลลิ่งบางคนเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่นี่ไม่ใช่เป็นคนนิ่งๆเลยหน้านิ่งๆเลย นึกออกใช่ไหมเออประมาณนั้นแต่แต่งตัวดีนะแต่งตัวดีแต่งตัวถือว่าแล้วแต่สไตล์คนชอบใครชอบหน้านิ่งๆแต่แต่งตัวดีก็น่าจะเป็นเลขเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับนี่คือบุคลิกของคนภายนอกเนาะของเขาภายนอกซึ่งถ้าใครมีห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจคุณมีสไตล์เป็นของตัวเอง นะครับโอเคนี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังก็ตามคลิปเลยด้วยความเป็นเรา คือจริงๆมันด้วยความเป็นเราเนี่ยมันก็ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแต่งตัวเป็นสไตล์ตัวเองแต่ก็ดูดี แต่ห้าศูนย์เก้าหกเนี่ยพอดีว่ามันมีเลขหกท้ายนะครับมามาสู่ตำแหน่งกันเลยนะครับห้าศูนย์เก้าหกพอดีมี เลขหกท้ายเนาะ ความเป็นหกท้ายนี่เป็นคนที่ค่อนข้อดีนะ เป็นคนที่ทำอะไร เป็นแนวทางของตัวเอง ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ตัวฉันเองก่อน คือถ้าฉันโอเคกับเรื่องไหนเรื่องนั้นคือโอเค ถ้าฉันไม่โอเคกับเรื่องไหน ฉันขอบอกผ่าน อ่ามีความเป็นตัวเองสูงนะ แต่ข้อดีคือสิ่งนั้นถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจว่าโอเคฉันชอบสิ่งนี้ เขาสามารถหาไอเดียแนวคิดสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่สามารถครีเอทีฟสิ่งที่เขาสนใจได้นะเขาจะสร้างมันขึ้นมาได้ดี นี่คือข้อดี แต่ข้อด้อยแน่นอนมีความเป็นตัวเองสูง ไม่อยากทำแล้วก็จะไม่ทำ ใกล้เคียงกับเลขศูนย์เลยล่ะไอ้เรื่องไม่ทำเนี่ยใกล้เคียงกับเลขศูนย์เลยคือแบบ ไม่อยากทำแล้วก็จะไม่ทำแต่จะไม่ใช่เป็นประเภทแบบว่ากระแทกกระทันว่าไม่ทำไม่เอาแบบมันจะมีหงุดหงิดแบบนั้นแต่คือเขาจะเลี่ยงเลย คือจะไม่อยู่ตรงนั้นเลยด้วยซ้ำเพื่อที่จะอ่าสมมุติว่า เพื่อนจะชวนไปเที่ยวเขาจะบอกอืมเราไม่ชอบอะอะไรเงี้ยอืมเราขอไม่ไปได้ไหมอะไรคือแบบเราขอไม่ไป จะไม่แบบว่าไม่มีไม่มีได้ไหมนะ เราขอไม่ไป เออทำให้เพื่อนแบบโอเคมันไม่อยากไปว่ะ <laughs> คือไม่ค่อยมีทางเลือกให้เพื่อนเท่าไหร่ คือจะประมาณว่าทำอะไรที่แบบสบายใจตัวเองอะเป็นหลักนะครับแต่ข้อดีคือตำแหน่งต่อไปเลขเก้า วิธีการที่เขาจะถ่ายทอดหรือว่าวิธีการจะคิดของเขามันค่อนข้างจะหลากหลายและมีแนวทางว่าสมมุติถ้าฉันอยากได้สิ่งนี้อยากทำสิ่งนี้ ฉันก็จะทำมันออกมา ให้อย่างที่พวกคุณ เห็นแล้วต้องแบบโอเคยอมรับ นะครับโอเคยอมรับแต่ว่า ข้อด้อยคือเขาก็ไม่ได้ <laughs> เขาไม่ได้เอาความคิดคนอื่นมาใส่หัวมันเป็นดีในด้อยนะเขาไม่เอาความคิดคนอื่นมาใส่หัว แต่ ถ้าสิ่งนั้นเขาเลือกว่าเขาจะทำแล้วมันต้องไปยุ่งกับคนอื่นนะ อันเนี้ย จะเปิดจะเปิดมากๆจะเปิดจนบางทีแบบ คือบางคนจะมองว่าเฮ้ยเหมือนใจกว้างเลยนะไหนคุยบอกว่าไอ้เก้าหกคิดเป็นตัวเองนั่นคือเขาเปิดแล้วนะ เขาเปิดแล้วคุณอย่าลืมว่าเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเขาถึงเข้าหา นึกออกใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการคนมีเลขหกท้ายคงจำไว้เลยนะสำหรับสำหรับ สำหรับครูเอกก็คือถ้าคนมีเลขหกท้ายนั่นคือเป็นสิ่งที่คุณต้องหาไม่ว่าจะข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตามนั่นคือเขาเลือกแล้วว่าเขาจะทำสิ่งนั้นแล้วเขาจะทำมันอย่างจริงจังยิ่งเป็นแนวคิดแบบเลขเก้าคือยังไงก็ได้ให้สิ่งที่ฉันคิดมันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนเก้าหกคิดเข้าข้างตัวเองได้เก่ง เออสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองอ่ะเขาเลยทำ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  คิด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 จินตนาการก็เลยแบบดูพรั่งพรูเหลือเกินนะครับวิธีการ แล้วรวมไปถึงวิธีการหาเงินด้วยเดี๋ยวพอถึงเรื่องเงินเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นแนวไหนนะครับ โอเคตำแหน่งต่อมาเป็นเลขศูนย์ อ่ะคราวนี้ไอ้พวกชอบเตะเข้าประตูตัวเองนะแล้วแถมมีศูนย์ในการถ่ายทอดด้วยเอาสิ <laughs> วิธีไหนก็ได้มาเลย วิธีไหนก็ได้มาเลย มีความเป็นตัวเองสูงมากๆครับ มีความเป็นตัวเองสูงมากๆแล้วก็ วิธีการมันจะแบบ บางทีเราจะเจอวิธีการแปลกๆธรรมชาติคนศูนย์เก้าเนาะวิธีการมันจะแปลกแล้วมันจะไม่เหมือนใครมันค่อนข้างจะล้ำล้ำล้ำจนบางทีก็ดูดูเกิน แต่โชคดีไอ้ความล้ำนั้นน่ะ มันเอามาทำจริงๆมันเอามาทำเป็นให้ให้คนอื่นเข้าใจว่าไอ้ที่ล้ำๆมันทำได้เว้ยมันไม่ได้แค่คิดมาแล้วมันดูเวอร์ เหมือนมีโฆษณาของคุณบอยอยู่ โฆษณา น่าจะ แบรนด์ใช่ไหมแบรนด์เจนยูอ่ะอันนี้ขอเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมนะ ที่คุณบอยเขาอ่ะสมมุติว่า อยากจะทำโฆษณาอะไรให้มัน อะไรเงี้ยคือสินค้าไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้ยิง โฮโลแกรมอะไรเงี้ยคือมันจะมีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาสำหรับคนห้าศูนย์เก้าหกนะ คือมันทำได้แต่เฮ้ย ทำได้ไงเราจะคิดไม่ค่อยถึง นึกออกใช่ไหมครับข้อสามไอ้ศูนย์เก้าหกเนี่ยเรามาต่อได้เลขห้าเลยทำได้ ทำทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวให้สัมผัสได้เข้าใจได้มีความชัดเจนในสิ่งที่เขากำลังแสดงออกว่าอ๋อโอเค เอออ๋ออย่างนี้นี่วะเออเอ้ยมันทำได้ไงวะอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องราวให้เราเซอร์ไพรส์ตลอด แล้วทำได้จริงนะ อืมแล้วทำได้จริงแต่แน่นอนครับข้อด้อยจริงๆของกลุ่มนี้คือมันมีความเป็นตัวเองสูงทุกเลขเลยตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่หก เก้า ศูนย์ ห้าทุกอย่างไม่มีเลขไหนที่แบบเข้าข้างคนอื่นเลยนะเข้าข้างตัวเองหมด <laughs> เลยมีความเป็นตัวตนของตนเองสูงมากๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือมัน ด้วยความเป็นตัวเขาอะ เราต้องเข้าใจยิ่งถ้ามีเพื่อนเป็นเลขนี้นะ คือแทบไม่ต้องเถียงอะเถียงไงก็ไม่ฟัง <laughs> คือเหมือนจะฟังนะแต่แบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรในหัวเขาเลย นะครับสำหรับคนเลขนี้นะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังสำหรับเลขกลุ่มนี้นะลองพิจารณากันดูนะ ลองพิจารณาดูชอบไม่ชอบนะครับอ่านเรื่องต่อไปเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเงินเนาะเก้าหกท้ายเนี่ย นะครับเรื่องการเงิน ถ้ามองภาพรวมทั้งกลุ่มเนี่ยถ้าเรื่องหาเงินนะเต็มสิบผมให้สักแปดเลย เออคือมันจะ drop นิดเดียวตรงมีศูนย์แหละเพราะว่าศูนย์ความไม่แน่นอนบางทีอยากหาไม่อยากหานะแต่ถ้าเลขอื่นนะก็ถือว่าโอเค นะครับ ทั้งกลุ่มเนี่ยเต็มสิบให้แปดเลยเพราะว่าอะไรช่องทางเขาเยอะมาก อันไงก็ได้ เออไอเรื่องหาเนี่ยมันต้องได้อยู่แล้ว คือประมาณว่าทำได้จริงด้วยนะวิธีการที่แบบเฮ้ยมันหาเงินแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ เขาทำได้นะ เขาเป็นคนผมไม่รู้เราวิธีการไหนลองไปดูในสไตล์สมมติใครมีเบอร์นี้ก็ลองไปดูสไตล์ตัวเองว่าเออวิธีการนี้ฉันก็หาเงินได้เว้ยอะไรเงี้ยมันจะมีวิธีที่ไม่เหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่าวิธีการหลักๆการทำงานสมมติเรื่องเงินเดือนอะไรมีอันนั้นมันปกติแต่จะมีวิธีเสริมหารายได้เสริม ซึ่งดูล้ำๆไม่เหมือนใคร อ่าถ้าเติมเต็มสิบนะ เรื่องการหานะครับให้แปดละกัน ส่วนการบริหารจัดการการเงินอันเนี้ยไม่ค่อยเด่น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าจะต้อง ถามว่าเป็นเลขที่ เก็บเงินเก่งไหมบริหารจัดการการเงินดีไหมผมมองว่า ถ้าเรื่องบริหารจัดการเงินเต็มสิบผมให้สักห้าแล้วกันให้ครึ่งเดียวดีบ้างไม่ดีบ้าง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเลขนี้ผมให้สักเจ็ด ให้สัก หกจุดห้า แล้วกัน หกจุดห้า ถึงเจ็ด นะ ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากในเรื่องของการจัดการรายได้แต่เรื่องหาเงินเนี่ยถือว่าโอเคนะครับอ่านี่คือเรื่องของการเงินเนาะสุดท้ายเรื่องของความรัก คนที่เป็นตัวเองสูงๆแบบนี้จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากเลขกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ พอมันมีศูนย์นี่เป็นความไม่แน่นอนในเชิงความรักสูงแล้วยิ่งเป็นเก้าหกด้วยมีอารมณ์เหวี่ยงๆอยู่ตลอดเวลาด้วยแต่ข้อดีในมุมมองของเรื่องความรักคือ คนคนนี้เขามีการแต่งตรงแต่งตัวบุคลิกที่มันดูน่าสนใจไง เออตรงนี้มันอาจจะเป็นส่วนดึงให้เรื่องความรักที่แบบไม่เคยเจอกันมาก่อนอาจจะดูนั่นก็ได้เอ้ยไอ้เนี่ยสไตล์เนี่ยสเปคฉันเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วรวบยอดของเรื่องของความรักผมให้สักหกแล้วกัน ห้าถึงหกแล้วกัน คือไม่อยากให้มัน ดูแย่มากแต่เพราะว่าบุคลิกมันดูดีนะเออก็ให้สักหกแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาเสนอกัน เป็นรีวิวของครูเอกนะถ้าใครสนใจก็ลองไปเทียบกับเบอร์ของตัวเองดูที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกนะครับและพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับวันสุดสัปดาห์นะครับเออแล้ววันนี้หวยออกด้วยครูเอกไม่รู้นะ ว่าใครถูกไม่ถูกยังไงก็ขอให้ทุกท่านถูกนะครับครูเอกก็ขอให้ถูกให้ตัวเองถูกด้วย <laughs> อันนี้พูดก่อนวันวันที่อัดคลิปเนี่ยยังไม่ถึงนะ <laughs> โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ